สวัสดีค่ะทุกคน ลาวพัฒนาเด้อ สวัสดีค่ะ มืดทุกคนฝนตก กรุงเทพฝนตก3 ชั่วโมงแล้ว ฝนตกฝนตก ทางหมู่เจ้าฝนตกบ่ ลาวพัฒนาค่ะวันที่13มาไกลๆก่อนมืด <laughs> สวัสดี9คนค่ะ ลาวพัฒนาวันจันทร์ เข้ามาแล้วกดไลค์ให้ด้วย มืดทุกคน แบบไฟก็อยู่สูงแล้วฝนตกครึ้ม มื้อนี้แบบ ฝนตกแบบแห้งแล้วก็ลมแห้งแบบ ว่าแม่นหลังคาสิปลิวเลยมื้อนี้ ตั้งแต่บ่ายอะ พายุอะนะ ฝนตอนนี้ฝนก็ตกบ่ทันเซา ฝนตกฝนตกบ้านหมู่เจ้าฝนตกบ่ บ่ค่อยคือมืดแท้ทุกคน บ่ค่อยเปิดไฟก่อน <laughs> ค่อยมืด เออ สวัสดี13คน สวัสดีแม่เหมยเอา เด็ดๆนะคะวันนี้ ไผสิเด็ดไผล่ะมื้อนี้เอา เป็นสียากๆเลยทุกคนแบบวันศุกร์วันเบิ่นแหมเบิ่น11กับ55สิบ่ออก66ซะบ่แบบง่ายๆอะนะ55แล้วก็66หรือเปล่า พ่อใหญ่หยังนี่ พี่สุบ่สุพรรณสุพรบ่อุ้ยอ่านบ่ออก นามสกุลหยังก็มายาวคักแท้ <laughs> นั่นสิเป็นลมทั้งห้อง <laughs> สุพรครับผม ของข่อยให้ในกลุ่มข่อยก็มาแต่หาเด้เออ ข่อยก็บ่ได้รูดดอกเออเด่นหาเด่นหกก็ได้ ข่อยให้เด่นหกกับหาตอนวันศุกร์อ่ะ ข่อยก็ซัดเข้าไป65มันก็ออก55ก็บ่ถูก คันรูดก็สิถูกอยู่ แต่บ่มักอะนะเวลาเล่นเลขบ่มักเล่นรูด สวัสดีทุกคนฝนตกบ่บ้านเจ้าพี่สุพรอยู่นี่ฝนตกนะลมแฮงแฮง ลมตั้งแต่บ่ายอ่ะ ขอละย้านนั่นหลังคาปลิวจนว่า มอเตอร์ไซค์แบบบ้านอื่นจนว่าแบบจอดอยู่อะล้มเบิดเลย นั่นล่ะตกครับตอนนี้โอ้เจ้าอยู่ไสคือได้ฝนตก ที่ฝนตกจ้าอู้แสดงว่าตกทั่วประเทศ สิเข้าหน้าฝนแล้วบ่ บางใหญ่อ๋อบางใหญ่ บางใหญ่ก็บ่ไกลจากข้อยดอกแต่ก็ไกลอยู่ ข้อยอยู่บางปะกอก หมู่เจ้าได้หวยไทยกันยัง ถ้าบ่ทันได้เดี๋ยวข้อยให้เบิ่งพร้อมกันเลยมื้อนี้ แต่ข้อยไล่ไปแล้วแหละทีหนึ่ง แต่ก็เป็นยากๆอยู่ทุกคนหวยลาวมื้อนี้แหมมันเบิ่น สิเบิ่นอีกบ่1155พู้นน่ะ ดีค่ะดีเราบ่ออกตองหาเนาะ เรายังออก1155นะ ดีเราบ่หัวขวัญเฮาเนาะ555ว่าซั่น หวยไทยอั้นเยอะมากเลยไม่ค่อยได้ซื้อครับแม่น บ่ซื้อก็ดีเด้หวยไทยแบบลงทุนหลายแหมพี่สุพรรณ พี่สุพรลงทุนหลาย โตละ100พู้นน่ะ หวยลาวอั่น20 บาทเพิ่นว่า ถือก็สิบ่เหลืออิหยังปานใดดอก ได้ไม่คุ้มเสียแม่น ซื้ออั่น ฮานอยกับหวยลาว ฮานอยก็สามคาบอีกหั้นแหละ มันมีสามนอยเนาะเออ คันถูกแล้วเซาก็จั่งสิได้กำไร <laughs> ขาดทุนตลอดแม่นหวยไทยเนี่ยคันข่อยบ่ถูกเนี่ยอย่างเบิดเนี่ยข่อยเบิดอยู่เดะ5,000 5,000เนี่ยคันบ่ถูกนี่น็อก แต่งวดเมื่อกี้น่ะข่อยบ่ถูกเดะ แต่ก่อนหน้านั้นข่อยถูกทุกงวดนั่นนะ แต่ว่าหวยลาวตอนวันเนี่ย619น่ะข่อยก็ได้ถูกอยู่ เพราะว่ามันเป็นเลขรถข่อยข่อยก็เลยซื้อไว้ตลอดเออ มันก็ออกดุแท้เดะล่ะ169 61 69จั่งซี้ เอ้า กรุงเทพก็จักมีแมงเม่าคือกันเด้อนี่ แมงอิหยังล่ะ โอ้ เอาลาวอย่างเดียวสนุกตัวละ5 บาท แต่หลายตัวครับว่าซั่น เอาแล้วบ่ทุกคน7 นาทีแล้วข้อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่งแล้วล่ะ ข้อยบ่ไลฟ์โดนดอกเดี๋ยวหมู่เจ้าสิรำคาญ หมู่เจ้าแฮ่งฟ้าว เอาเด้อ กลับกล้องให้เบิ่งแหละ โอ้ยอย่าเด้อแป๊บหนึ่งเอา แคปแล้วบอกนำแหน่เด้อ เป็นตาถืกบ่ทุกคนแต่ข้อยก็มัก19อยู่เดะข้อย <laughs> มักแต่เลขที่มันตรงกับเจ้าของนั่นแหละเออเว้าง่ายๆ เอ้า ถ้าสี่ตัวข้อยมักตัวใดสี่ตัวเด้อข้อยเบิ่ง เอ้า เอาตั้งได้บ่เนี่ย ถือก็เมื่อยมืออยู่เดะ ใส่ล่ะ ลงบ่นี่ เห็นบ่บ่เห็นอีกแหละไกลโอ๊ย เอา เลขนี้งวดที่แล้วผมซื้อไว้งวดนี้ ดันชุดเก่าต่อ เลขเด้อค่ะเบิ่งเลข4ตัวกันตัวใดนะ4ตัวข่อยมัก ข่อยมัก20 2065เด้อ เลข4ตัว2065เด้อเลข4ตัวไปแทงไว้ก็ได้บาทหนึ่ง บาทหนึ่งก็ ตก24บาทเท่านั้นมัน24กลับตัวละบาท โอเค อุ้ยนั่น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 เอากลับก่อน กลับมาหาเจ้าของก่อน เออ เอาไว้ผู้มาทีหลังเพิ่น บ่ทันได้เห็นให้เพิ่นท้วงข่อยเมื่อยแขนแล้ว พี่แพ้วขอบคุณค่ะ <laughs> โอ้ข่อยอยากหัว ข่อยอยากหัวหมากทุเรียนทุกคนบ่แม่นหยังดอก ข่อยก็เลยหัวน่ะนะ ข่อยเปิดมาพ้อพอดี หาค่าทุเรียนนะทุกคนมื้อแลง หวยไทยหวยไทยเจ้าเห็นไป เห็นแล้วล่ะมั้งมื้อนั้นข่อยไล่บักโดนนึง วันนี้เอาแต่หวยลาวก็พอแหละ <laughs> คงจะกรอบนุ่มใน แต่ก็สิว่ามันก็สินุ่มอยู่ตั่วแต่ว่า จิ้มฮอด จิ้มน้ำปลาหวานได้พู้นแหล้ว <laughs> จะเบิ่งอันทุเรียนรุ่นนี้มันนั่นจิ้มน้ำปลาหวานได้พร้อมมื้อนี้ จะเบิ่งดีๆ <laughs> ขอตัวรูดเป๊ะๆว่าซั่นโอ้เฮ็ดจั่งใดเอาข้อยสิไปบอกเจ้าถึกเจ้านายเอ้ย มื้อนี้วันจันทร์ก็สิบ่หนึ่งบ่ เอาเก้าดีกว่า เลขมันหายเก้าเอาเก้าล่ะเด้อพ่อใหญ่กฎจกรเก้า นี่จิ้มน้ำปลาหวานได้พร้อม คันมันบ่ถูกก็อย่ามาป้อยข้อยนะแม่ใหญ่กฎจกรคันเจ้าสิเอาตัวเดียวนั่นน่ะ เออ สิไปรูดเฮ็ดหยังซื้อไปนั่นน่ะตัวข้อยเน้นนั่นก็พอแล้ว รูดก็ รูดโตละ5 บาทก็ซะ180 บาทแล้ว ขนาดโตละ5 บาทเด้อนั่น ธูปผม2109เออนั่น ข้อยบ่มีดอกธูปเดี๋ยวนี้ ข้อยว่ามันหลายข้อยบ่อยากจุด จุดแล้วมันก็หลายโต เออ แต่เลขสูตรนี่ก็หลายโตพอแรงแล้ว8โตแล้วเลขธูปอีก เลขธูปคัน แท่งหนึ่งมี3โตก็ ตัดไปก็จักคู่แล้ว บ่ถูกก็อู้ ข้อยบ่จุดบ่จุดบ่ฝันอิหยังทั้งสิ้น แม่นฝันก็สิบ่เว้าบอกมันสิหลายโต คันมันสิถูกมันก็ถูกดอกนะ เออ ชนกับข่อยสองโต ชน21กับ20แม่นบ่19ก็ชนเดะ เด่นน่ะมาคู่นั่นน่ะเออนั่นเจ้าก็เอาตามเจ้าจุดก็ได้มันอาจสิ มาแบบนี้ มันอาจสิมาตามธูปเจ้าก็ได้ก็แบบว่าลดลงอีกจั่งซี้นะก็เหลือแค่21เน็ตหลุด หมดเลย <laughs> กลับมาแล้วทุกคนกลับมาแล้วเอ๊ะเอ็ดมันเป็นหยังบุมันคือเน็ตบ่ดีอยู่ มันส่งข้อความมาบอกอยู่เดะว่าเน็ตบ่ดีว่าซั้น ไปไหนเนี่ย เนาะวันนี้รีบไปหน่อยนะฝนมันตกเนี่ย ซ่ามันกำลังกัน เศร้าเนี่ย ไม่ต้องรอมืดขนาดนั้นนะวันเนี้ย ลูกสาวทุกคนเพิ่นสิไปเฮ็ดงานนั่นนะได้บอกให้ไปไวแน่มื้อนี้เพราะว่าฝนมันตก ไปนั่งท่าอยู่หม้องเฮ็ดงานเอานะห่ามันตกอีก เพิ่นไปเฮ็ดงานอันเสิร์ฟชาบูเห็นไหมทุกคน ปิดเทอมอะนะ ใส่เบิ่งกันนะ เจ้าก็ซื้อแค่โต๊ะข่อยเน้นก็ได้พี่ซื้อพรนะเออ อยู่ไหนไม่รู้นม สวัสดี16คน เน้นเน้นเบิ่งเจว่าซั่น พ่อใหญ่อินอินหยังอินเขียนก็เน้นแล้วเด้ ก็เน้นสี่หางส่ำนั่นล่ะ สิเน้นส่ำใดอีก คันโตมักคักๆก็คันแบบว่าอั่นตรงกับข่อยข่อยมักซื้อก็19เท่านั้นแหล้วเออ เพราะว่าเลข19ข่อยก็ ข่อยถูกเรื่อยนั่นนะเออทั้งหวยไทยทั้งหวยลาวถ้าออกข่อยคือถูกโลดนะเพราะข่อยก็จะซื้อไว้อยู่แล้วจั่งซี้นะ มัน เน้นอีกมันจังคักนะ เน้นคักๆยามตายก็ตายคักๆบ่ <laughs> มันเน้นบ่เข้าทุกรอบดอก อืมลางรอบมันก็ฟลุกมันก็เข้า ลางรอบมันก็บ่เข้า ลางรอบก็บ่เข้าจักอันก็มี แต่ว่าเลขข่อยน่ะส่วนมากมันน่ะ มันก็เข้าอยู่ กำไฟดับซะแล้วว่าซั่นเออดับก็สร้างมันโลดอย่าให้แบตเบิดก็พอ <laughs> เดี๋ยวมันก็มา เอาอันอยู่อันอิหยังก็อยู่บางใหญ่ไฟก็ดับติเดี๋ยวนี้ บ่แม่นอยู่บ้านเรา แต่ก็ซื้อแล้ววะเนี่ย13 12 17 19เนี่ยเออ คันมันสิถือมันก็ถือดอก แต่ว่ามื้อนี้มันงวดวันศุกร์มันเบิ้ลแล้วมันเบิ้ล55กับ11อะเอา มันสิบ่จับมาใส่กัน15บ่ฮึ เนาะทุกคนเนาะแบบออกแบบง่ายๆจังซี้นะ15เพิ่นว่า ส่ำนี้ล่ะจะให้เน้นคักหลายห่ามันบ่ถูกอันนี้ ก็ซื้อส่ำนี้สิตัวละบาทก็ซื้อเปียงในเว็บนั่น บ่ต้องซื้อหลาย ซื้อน้อยก็ถูกน้อย บ่ถูกก็เจ็บน้อยแค่นั้นเอง นั่นนี่ค่ะ เดี๋ยว มื้อนี้วันจันทร์เดี๋ยววันพุธก็ถ้าเบิ่งว่ามื้อนี้มันสิเข้าบ่ถ้าบ่เข้าก็สิมาไล่อีกวันพุธเออ ถ้ามันเข้าข้อยมาไล่วันพุธข้อยก็สิมาอ้างเจ้าว่ามันเข้าโอเคบ่ ฝนตกโอ้อยู่บ้านเราก็สิได้กินอึ่งเนาะทุกคนเนาะ กินอึ่งกินเขียดกินกบเนาะ ผู้ใดมาทีหลังบ่ทันเห็นเลขก็บอกเด้อเดี๋ยวสิยกให้เบิ่งหวยไทยก็ ผู้ใดสิเอาก็บอก บ่บอกข้อยก็บ่ได้ยกให้เบิ่งเด้อ สวัสดี9คน ข่อยสิไลฟ์ประมาณ30นาทีทุกคนแล้วข่อยก็สิลงแล้ว ข่อยสิได้ไปส่งลูกสาวไปเฮ็ดงานส่งปากซอยขึ้นรถ อ๋อมันคือนิ่งเลยทุกคนบ่มีคนพิมพ์อีหยังบ่หรือว่าเน็ตข่อยมันค้าง ข่อยไปเลยเด้ทุกคนกะซั้นน่ะ ข่อยลงไลฟ์แล้วเด้ ขอดูอีกรอบ อีกรอบบ่ อ่ะเดี๋ยวกลับกล่องให้เด้อพี่แพรวพี่แพรวพี่แพรวพี่พาวแพรวบ่อ่ะ แคปจ้า แคปแคปแคป หรือมันสิออกเรียงบ่ทุกคน1 2 3บ่1 1แล้วอะนะ1 2 3เลยเรียงไปเลย อัด19นั่นจะมักคือข่อยเลยข้อยก็มัก19นี่แหละ ทุ่มสุดโตเลย10คูณ10เปิดไฟหลอดนี้อีกสิเหมยทำไมมันมืดมืด ไฟมันสูงมันเลยมืด โอเคเนาะทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย ลงไหลแล้วเด้อลงเลยเด้อนี่